นะคะเมย์ก็จะมาพูดถึงนะคะทำไมเราถึงควรจะลงทุนผ่านประกันชีวิตควบกับการลงทุนนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะหลายๆคนนะคะก็คือวันนี้ถ้าพูดถึงอัตราเงินเฟ้อใช่ไหมคะก็ เงินเฟ้อเนี่ยหลายคนอาจจะยังงงนะคะเงินเฟ้อก็คือสมมติว่าวันนี้ค่ะเมื่อประมาณ10ปีที่แล้วเนี่ยเราเคยซื้อก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งนะคะราคาประมาณ30บาทแบบนี้ค่ะ พอผ่านมา10ปีเนี่ยวันนี้ก๋วยเตี๋ยวราคา30บาทเนี่ยแทบจะหายากมากเลยใช่ไหมคะ เราต้องซื้อก๋วยเตี๋ยวในราคาประมาณ50บาทแบบนี้ค่ะก็คือช่องแก๊ปที่มันเข้าของราคาที่มันแพงขึ้นหรือตอนนี้ค่ะที่หมูราคาที่มันแพงขึ้นนะคะเขาเรียกว่าเป็นช่องแก๊ปที่ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะเขาเรียกว่าอัตราเงินเฟ้อในขณะที่เราใช้เงินก้อนเดิมอะค่ะเราต้องไปซื้อหมูที่ราคาที่แพงขึ้นแบบนี้ใช่ไหมคะ เช่นเดียวกันค่ะถ้าวันนี้เรานะคะยังคงออมผ่านกรมธรรม์ประกันชีวิตแบบเดิมหรือเรามีเงินและเราไปฝากเงินธนาคารเฉยๆอะค่ะเงินของเราเนี่ยจะมีลักษณะแบบอย่างไรนะคะเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะเขาบอกว่าวันนี้ถ้าเกิดเรามีเงินฝากธนาคารนะคะ 500,000 แบบนี้ค่ะสมมติเราได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 1% นะคะเราก็จะได้ดอกเบี้ยนะคะหักภาษีหน้าที่จ่าย 15% แล้วนะคะเงินของเรานะคะก็จะเหลืออยู่ที่ 4,250 บาทนะคะหักลบกับอัตราเงินเฟ้อนะคะสมมติว่า 3% แบบนี้ค่ะเงินของเราเนี่ยก็จะเหลือเงินของเราเงินเฟ้อเนี่ยค่ะมันปาเข้าไปประมาณ 15% เขาคิดจากตรงนี้ให้ดูนะคะว่ายิ่งเวลาผ่านไปค่ะสมมติว่าเงิน 500,000 เนี่ยเงิน 500,000 เนี่ยที่เราจะไปซื้อข้าวของซื้อได้น้อยลงใช่ไหมคะเราก็สามารถพอผ่านไป1ปีเนี่ยเงิน 500,000 ของเราค่ะจะเหลือแค่ 489,123 นะคะ ถ้าผ่านไป5ปีค่ะเงินของเรานะคะก็จะเหลือแค่ 448,989 เห็นไหมคะเวลาเราไม่ทำไม่ลงทุนไม่อะไรเลยค่ะเป็นที่มาที่ว่าเราควรจะลงทุนเพื่อให้เราสู้กับเงินเฟ้อได้ถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้เราทำประกันชีวิตแบบเดิมอย่างที่เมย์เคยบอกนะคะประกันชีวิตแบบเดิมจะให้ผลตอบแทน 1-3% พอหักกบกับเรื่องเงินเฟ้อก็จะเท่ากันพอดีเผลอๆลูกค้าอาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าการเติบโตของเงินนะคะมันก็จะทำได้ยากกว่านะคะฉะนั้นเวลาที่ลูกค้านะคะได้ทั้งความคุ้มครองนะคะแล้วก็อย่าลงทุนไปพร้อมกันตัว Unit Link ก็เป็นตัวตอบโจทย์ลูกค้าค่อนข้างดีเลยนะคะ ทีนี้ค่ะเรามาดูนะคะว่าหลายคนนะคะก็จะบอกว่าเอ๊ะลงทุนอย่างนี้เป็นผลตอบแทนที่ไม่ได้การันตีแบบนี้หลายคนบอกว่ามีความเสี่ยงไหมนะคะ ทุกๆการลงทุนค่ะทุกคนคะมีเขาเรียกว่าหลักการของการลงทุนที่ถูกต้องนะคะก็คือ1ในเรื่องของการลงทุนเรามาดูสินทรัพย์ที่สมมติว่าวันนี้ค่ะ เรามีเงินอยู่1ก้อนนะคะบางคนบอกว่านำไปลงทุนในหุ้นไทยทองคำนะคะพันธบัตรรัฐบาลเงินฝากประจำแบบนี้นะคะ ตั้งแต่ปี 46 เนี่ยค่ะ นับระยะเวลาจนถึง 2557 ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 12 ปี ถูกหรือเปล่า เดี๋ยวขอนับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ปีนะคะ เรามาดูนะคะ ถ้าวันนี้เราจะลงทุนนะคะ ไม่ว่าลงทุนผ่านประกันชีวิตควบการลงทุน หรือเราไปลงทุนหุ้นเองนะคะ เราจะเห็นว่าถ้าเป็นหุ้นนะคะปี 2546 นะคะ ได้กำไรอยู่ที่ 132 ปี 47 ติดลบ 5.2 ปี 48 ได้กำไรอยู่ที่ 11.3 ปี 49 ได้ติดลบอยู่ที่ 1.5 ปี 2550 ได้กำไรอยู่ที่ 38.2 51 ติดลบ 47.8 52 71.3 แล้วก็ 53 บวกนะคะ เราจะเห็นว่าเนี่ยค่ะ ก็ลักษณะมันจะมีทั้งติดลบแล้วก็บวกใช่ไหมคะ แต่ทองคำเรามาดูนะคะ ใครที่ซื้อทองคำนะคะ สมมติว่าปีนี้ได้กำไรทั้งหมด 9.7 3.5 24 8 22 9 19 16 15.5 แบบนี้นะคะ และอีกช่องที่ 3 คือไปลงทุนพันธบัตรรัฐบาลนะคะ สมมติว่าปีนี้ติดลบไป 2.5 ได้กำไรมา 2.9 ติดลบไป 0.2 ติดลบไปบวก 5.5 บวก 7.6 บวก 18.8 ติดลบ อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ถ้าฝากเงินประจำเราจะเห็นว่าเนี่ยค่ะ ถ้าเราพวกฝากเงินประจำหรือพันธบัตรก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ระยะเวลาที่ผ่านไป 12 ปีค่ะ เราจะเห็นว่าเมื่อเรามาคิดเป็นถัวเฉลี่ยมาเนี่ย เราจะเห็นว่าหุ้นไทยอะค่ะ หรือกองทุนรวมมักจะให้สร้างผลตอบแทนในระยะยาวเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ ซึ่งหลายคนที่บอกว่ามีความเสี่ยงไหมก็คือ 1 นะคะ ในเรื่องของการลงทุนระยะเวลาไม่ต่ำกว่า 7 ปีหรือ 10 ปีเป็นต้นไปค่ะ มันจะช่วยลดความเสี่ยงทั้งหมดให้กับลูกค้านะคะ นี่คือหลักการลงทุนใช้ระยะเวลาไม่ต่ำกว่า 7-10 ปีเป็นต้นไปนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของลดความเสี่ยงทั้งหมดเลย หลักการก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูทฤษฎีนะคะ เขาได้บอกว่าวันนี้นะคะ สมมติว่าเราอะค่ะลงทุนไม่ว่าเราจะลงทุนสินทรัพย์อะไรก็ตามนะคะ เราลงทุนแค่ 1 ปีค่ะ สมมติว่าใน 1 ปีเนี่ยเราใส่เงินลงไป 16 ครั้งอะค่ะ มีโอกาสที่จะขาดทุนประมาณ 7 ครั้งนะคะ 7 ครั้ง แต่ถ้า 5 ปีผ่านไปใส่เงินลงไป 14 ครั้ง มีโอกาสขาดทุนเหลือแค่ 1 ครั้ง ถ้าผ่านไป 7 ปีใส่เงินลงไป 11 ครั้ง มีโอกาสขาดทุนเหลือแค่ 0 ครั้ง ผ่านไป 10 ปีลงทุนไป 8 ครั้ง โอกาสขาดทุนเท่ากับ 0 25 ปี ใส่เงินลงไป 3 ครั้งโอกาสขาดทุนเท่ากับ0เห็นไหมคะว่าทฤษฎีแบบนี้ค่ะมันจะช่วยเราได้ระยะเวลาของการออม อย่างที่เมย์บอกค่ะตัวประกันชีวิตควบการลงทุนเช่นเดียวกัน ก็จะแนะนำลูกค้าจริงๆเขาไม่ได้บังคับลูกค้านะคะว่าควรจะออม สัญญากรมธรรม์เป็นแบบ 99 ปีค่ะ แต่ว่าเมย์ก็จะแนะนำลูกค้าว่าควรจะออมไม่ต่ำกว่า 7-10 ปีเป็นต้นไปนะคะ เพื่อมันจะช่วยในเรื่องของการขาดทุนตามเป้าหมายที่เราวางไว้ เช่น บางคนบอกว่าอยากได้ผลตอบแทน 7% นะคะ บางคนบอกว่าอยากได้ 8% แบบนี้ค่ะ ก็คือระยะเวลาเนี่ยมันจะช่วยเราได้นะคะ นี่คือเป็นผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตควบการลงทุนนะคะ